มันมีช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าลูกคนนี้ได้มายากมากดังนั้นมันจะกลัวไปหมด เหมือนรู้จักความรู้เนี่ยนะคะว่ามันมีการจัดเก็บสเต็มเซลล์สำหรับเด็กแรกเกิดใจจุ๋ยอะเกิน 50% อะเอ็นเอียงไปในทางที่ฉันจะเก็บ
เพื่ออนาคตของลูกในอนาคต
สวัสดีค่ะ
<laughs> ทักทายไง
อ๋อทักทาย
ครอบครัวไคโอวิว่า
อ๋อทักทาย
สวัสดีค่ะแม่จุ๋ยค่ะเป็นคุณแม่น้องพีเจ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับป๊าป๊าพุฒเองครับเป็นป๊าป๊าน้องพีเจครับแล้วก็เป็นสามีคุณจุ๋ยวรัทยาครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับที่ดูอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีหลายๆคนเลยแหละที่อาจจะกำลังท้องอยู่หรืออาจกำลังคิดว่าอยากจะมีน้องสิ่งที่มาพูดกับเราในวันนี้อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเป็นประสบการณ์ของพวกเราทั้งสองคนอาจจะ
ครับ เรียกว่าเป็นการแชร์ดีกว่า
ใช่
เนาะ เราสองคนกว่าจะมี PJ มันยากมาก3ปีกับกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ลองกันมา
มันมีช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าลูกคนนี้ได้มายากมากดังนั้นมันจะกลัวไปหมดคือเวลาช่วงที่เขายังคอไม่แข็งอะค่ะคือจุ๋ยต้องขอแบบว่าอาบน้ำคู่กันจุ๋ยไม่สามารถอาบคนเดียวได้จุ๋ยทำไม่ได้จุ๋ยแบบจุ๋ยกลัวดังนั้นอะคือเขาจะเป็นคนจับและจุ๋ยจะเป็นคนอาบเขาจะต้องอยู่ใน part ที่ทำอะไรยากๆแบบนี้กับจุ๋ยเสมอเพราะไม่งั้นอะจุ๋ยจะรู้สึกว่าจุ๋ยไม่มีความมั่นใจช่วง1เดือนแรกอะค่ะจุ๋ยก็บอกว่าจุ๋ยอุ้มลูกลงบันไดไม่ได้นะจุ๋ยกลัวเขาจะต้องทำหน้าที่อุ้มลงบันไดมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ถ้าไม่ได้เป็นจุ๋ยอาจจะไม่เข้าใจก่อนที่จะมี PJ อะสำหรับจุ๋ยมันยากมากๆแล้วมันเสียน้ำตามันเคยเกิดภาวะแบบเศร้ายังไม่ถึงซึมเศร้าแต่มันเป็นภาวะเศร้าเพราะว่าแบบ
มันยาก
ต้องขุดฮึบตัวเองขึ้นมาโดยใช้พลังงานเฮือกสุดท้ายในการที่แบบเต็มที่อะไรเงี้ยมันเป็นภาวะที่มันยังฝังใจอยู่ดังนั้นพอมันได้เขามายากเราก็เลยมีความกลัวไปหมดว่ากลัวเขาจะเป็นอะไรกลัวเราแข็งแรงไม่พอแล้วด้วยความที่จุ๋ยพอจุ๋ยผ่าคลอดอย่างเงี้ยค่ะจุ๋ยยังเจ็บแผลผ่าตัดก็เลยมีความกลัวไปหมดพุฒมาช่วยจุ๋ยในเรื่องของการ support ทางใจมาก ในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเรามีความสุขลูกในท้องเรามันจะมีความสุขไปด้วยพยายามทำตัวเองในช่วงเวลาตั้งครรภ์เนี่ยให้มีความสุขเสียงเพลงดนตรีอะไรเงี้ยมันก็จะมีความสำคัญจุ๋ยอาจจะไม่ได้ให้ลูกฟังโมซาร์ทแปะท้องฟังทุกวันจุ๋ยเลือกเพลงที่จุ๋ยชอบสมมติจุ๋ยอาบน้ำแล้วจุ๋ยก็แบบอยากจะเปิดให้มันผ่อนคลายเงี้ยจุ๋ยก็เลือกเพลงแบบซีรีส์เกาหลีที่จุ๋ยเพิ่งดูมาจุ๋ยคิดว่ามันก็ส่งผลทำให้น้องอาจจะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีเพราะตอนนี้พีเจถือว่าเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมากการกินอาหารก็คือกินให้ครบ5หมู่เนี่ยคือดีที่สุดสำหรับคุณแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องหุ่นอะไรกันมากมายปลาแซลมอนอะไรเงี้ยค่ะอะไรที่เป็นไขมันดีอะโวคาโดอะไรเงี้ยจุ๋ยก็ทานไม่ให้ขาดของที่มันมีประโยชน์
ตลอดเวลา อารมณ์ดี การที่เขาเสียสละทั้งเรื่องของการปั๊มนมวันละ8รอบ มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้เห็นความเจ็บปวดทรมาน ยิ่งกว่าตอนที่เขาคลอดลูกอีก ซึ่งหมอก็บอ
ร้องไห้อยู่3 ชั่วโมงน้ำตาไม่หยุดอ่ะ
กว่า คุณจุ๋ยครับ ตอนคลอดเนี่ยไม่เจ็บเท่ากับตอนที่
ให้นม
ให้นมผมก็ยืนอยู่ข้างเตียง แล้วผมทำอะไรไม่ได้ เขาก็นอนเจ็บน้ำตาไหลอยู่3ชั่วโมง เราก็รู้สึกว่าโหเราขอบคุณมากเลยที่แบบเสียสละเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้กินนมที่เป็น
นมหัวน้ำเหลือง
ที่มันจะมีคุณค่าทางโภชนาการเขาจะแบบสุขภาพดีไม่
โภชนาการ ภูมิคุ้มกันตรงนั้นน่ะแน่นแต่อย่างอยู่อย่างเงี้ยคือมันจะต้องเหมือนแบบเปิดท่อน้ำนมเพื่อให้ตรงเนี้ยมันหลุดออกมาแล้วนมมันจะได้โฟลว์อะค่ะดังนั้นช่วงนั้นก็คือจะเป็นช่วงที่
ภูมิคุ้มกันดี เจ็บปวด
คือไม่เคยเจ็บขนาดนี้มาก่อน
เป็นคนที่แข็งแกร่งเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นเขาบอกที่รักเขาไม่ไหวแล้วจับมือแน่นมาก
เพราะว่าตอน ยาตอนอะไรเนี่ยตอนที่ทำอิกซี่อ่ะ
แข็งแกร่งมาก
ซึ่งบางคนอ่ะเขาก็จะกลัวเข็มต้องให้สามีทำให้อะไรเงี้ยนี่คือสามีก็คือเล่นเกมไปเลยนี่ก็จะชึกชึกเองเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเจ็บกว่านั้นอีกอ่ะ
ชึบชึบ สบาย
เหมือนรู้จักความรู้เนี่ยนะคะว่ามันมีการจัดเก็บสเต็มเซลล์สำหรับเด็กแรกเกิดใจหรือเกิน 50% อ่ะเอ็นเอียงไปในทางที่ฉันจะเก็บ
เพื่ออนาคตของลูกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยวันที่ได้เจอพี่ๆจาก Cryoviva เราก็รู้สึกว่าพี่ๆเขาอธิบายให้เราเข้าใจได้ง่าย
นอกจากถามตัวบริษัทอะเราจึงถามคนนอกด้วยอะค่ะมานั่งตัดสินใจแล้วก็เลือกเก็บกับที่ Cryoviva แล้วก็พอตัดสินใจปุ๊บอะไรทุกอย่างมันก็ ง่ายไปหมดเลยอะ Cryoviva ก็จะบอกเราว่าจะมีชุดเก็บอุปกรณ์แบบนี้เอาไปตอนที่คลอดนะแต่ถ้าจุ๋ยลืมไม่เป็นไรที่โรงพยาบาลมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีความแบบ
คลอด
professional ของเขาด้วยในระหว่างทางที่เราตัดสินใจแล้วด้วยอะค่ะดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าสบายใจที่เลือกที่นี่
ครับ
เราทั้งคู่นะคะก็เลยตัดสินใจเลือก Cryoviva ค่ะ
เพราะ Cryoviva เคียงข้างทุกคุณภาพชีวิตด้วยสเต็มเซลล์ประสิทธิภาพสูงสุด
ไคโอวิว่าเคียงข้างทุกคุณภาพชีวิตด้วยสเต็มเซลล์ประสิทธิภาพสูงสุด